สองเหรียญเก่ายอดนิยม ราคาสูงถึง หกพัน บาท มีข้อมูลอย่างไรบ้าง ฟังคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และก็น้องๆนักสะสมทุกคนทุกท่านนะครับ ในวันนี้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้นะครับสองเหรียญรุ่นเก่านะครับ ที่ถ้าเป็นบล็อกหายากเนี่ยราคาสูงถึง หกพัน บาทนะครับ ราคารวมนะ ก็จะมีข้อมูลยังไง เดี๋ยวช่วยฟังคลิปวิดีโอนี้ให้จบด้วยนะครับ ใครที่ฟังจบก็ช่วยพิมพ์เม้นต์บอกเพื่อนหน่อย ฟังให้จบจะได้มีความรู้นะครับ บางคนเนี่ยชอบพูดว่ามีเยอะมีครับมีค่ะ บางคนส่งมาโอ้โห ไม่ใช่สักเหรียญนะครับ มาฟังกัน เริ่มจากเหรียญบาทครุฑก่อนนะ เหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นเหรียญที่ต้องพูดตรงๆว่าถ้าเป็นบล็อกธรรมดาธรรมดานะครับ ก็คือบล็อกพระเศียรกลับเนี่ย ราคาเนี่ยร้านเราอ่ะขายแค่เหรียญละเก้าสิบเก้าบาทเอง ไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดานะ เพราะว่าผลิตเนี่ยเยอะมากๆนะครับ การผลิตแบบมหาศาลอ่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นบล็อกธรรมดาคุณอย่าคิดว่าแพงนะครับ ตามที่สื่อเขาบอกกันนะครับ บล็อกธรรมดาเหรียญละ สามพัน อันนี้ไม่จริงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญใหม่นะ ยู เอ็น ซี สมัยปลายปีห้าเก้าอ่ะ อ่ะยอมรับอาจจะถึงนะครับ เพราะว่าเคยได้ยินเซียนพระเซียนเหรียญบางคนพูดว่าราคาช่วงนั้นเนี่ยขายได้เหรียญละ สามพัน สำหรับสภาพสวยๆนะครับ ณ ตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้ห้าร้อยยังยังผมว่ายังขายยากเลยนะ สำหรับบล็อกธรรมดาสภาพสวยนะครับ มากลับมาเข้าเรื่อง แล้วเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดบล็อกไหนนะครับ ที่ราคาแพงราคาสูงนะครับ นักสะสมตามหานะครับ นั่นก็คือบล็อกพระเศียรตรงนะครับ เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับ เหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ที่มีราคาสูงถึง สามพัน บาทในยุคปัจจุบันนะครับ ไม่มโนก็คือเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดบล็อกพระเศียรตรงนะครับ เหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดบล็อกพระเศียรตรงเนี่ย ถ้าใครมีแบบสภาพสวยๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน วิ้งวิ้งวับวับ สวยๆเลยนะครับ ก็คือ ราคาเนี่ยจะสูงถึง สามพัน บาทนะครับ เหรียญบาทครุฑพระเศียรตรงเป็นยังไงนะครับ พระเศียรตรงเนี่ยก็คือด้านหน้ากับด้านหลังจะหันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โดยปกติถ้าเป็นบล็อกธรรมดาครับ จะเป็นบล็อกพระเศียรกลับ ก็คือด้านหน้าหันขึ้น ด้านหลังหันลงนะครับ ลองไปถือไทยกับกระจกดูจะเข้าใจนะครับ แต่พอเป็นเหรียญบล็อกพระเศียรตรงเนี่ย ด้านหน้าก็จะหันขึ้น ด้านหลังก็จะหันขึ้นนะครับ ใครมีนะครับสภาพสวยๆเนี่ย นักสะสมหลายๆร้านเนี่ยเขาประกาศรับซื้อกันสูงถึง สามพัน บาท นะครับ ก็เรียกได้ว่าเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดบล็อกพระเศียรตรงเนี่ย ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ราคาแพงนะ แต่ว่าต้องแท้นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าปัจจุบันเนี้ยอย่างที่ผมบอกไง เหรียญบล็อกหาง่ายเหรียญละเก้าเก้าอ่ะ มิจฉาชีพก็ ไปซื้อมาสองเหรียญแล้วก็เจียเชื่อมกันให้เป็นเหมือนเหรียญพระเศียรตรงต้องระวังให้ดีนะครับ ส่วนคนทำก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามีโทษนะ การปลอมแปลงเหรียญเป็น โทษสากล นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนการปลอมแปลงเหรียญธนบัตรเงินตรานะครับ เป็นโทษสากลนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังด้วย นะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ คือเหรียญบาทปี สองพันห้าร้อยห้า ตราแผ่นดิน ก็เหรียญเนี้ยเชื่อว่าเป็นเหรียญที่มีเกือบทุกครอบครัวเลยมั้งนะครับ กล้าใช้คำนี้เลย คิดว่าน่าจะมีเกือบทุกครอบครัวนะ ใครที่มีพ่อแม่ที่แบบอายุมากหน่อย หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อายุมากหน่อยเนี่ย ก็อาจจะคิดว่า เออ น่าจะมีกันทุกครอบครัวแหละมั้ง ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดา บล็อกพระเศียรกลับนะครับ ลองถือกับกระจกดูคุณจะเข้าใจ ด้านหน้าขึ้น ด้านหลังลงนะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้ ไม่แพงนะครับ ยิ่งสภาพผ่านใช้ยิ่งไม่แพง ใครอยากได้เนี่ย ร้านเราขายให้เหรียญละห้าสิบบาท ไม่ได้ปั่น ไม่ได้โม้ ขายจริงนะครับ บล็อกธรรมดานะ บล็อกธรรมดา ซื้อร้อยเหรียญจะลดราคาให้ด้วยนะครับ ใครซื้อสิบเหรียญจะส่งให้ฟรีด้วยนะครับ เพราะว่าบล็อกธรรมดาไม่ได้แพง นะครับ แต่จะมีอยู่บล็อกหนึ่ง ราคา สามพัน นะครับ นั่นก็คือบล็อกพระเศียรตรงนะครับ ซึ่งเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยห้า บล็อกพระเศียรตรงเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แล้วก็พบเจอได้ไม่ค่อยบ่อยในปัจจุบันนะครับ พบเจอน้อยมากนะครับสำหรับเหรียญบล็อกพระเศียรตรงนะ ก็ด้านหน้าหันขึ้น ด้านหลังหันขึ้น นะครับ คือเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรเลยนะสำหรับเหรียญบาทตราแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ถ้าใครมีสภาพสวยๆนะครับ ยู เอ็น ซี วิ้งวับนะครับ ไม่ใช่เหรียญล้างนะ บางคนเนี่ยมีของแท้ด้วย แต่พอบอกสวยๆวิ้งวับ เอาเหรียญไปล้าง คือคุณครับ นักสะสมเขาดูออกว่าอันไหน ยู เอ็น ซี อันไหนเหรียญล้าง นะครับ บางทีเนี่ยผมบอกไว้นิดนึงว่าถ้าคุณล้างไม่เป็น ล้างไม่เก่งนะครับ อย่าไปล้างเองนะครับ ให้นักสะสมเขาซื้อไปล้างกันดีกว่านะครับ เพราะบางทีเนี่ยคนเราอ่ะเวลาเห็นเหรียญหายากอ่ะจะมีความหวัง นะครับ พอคนเรามันมีความหวังนะครับ ถ้าเขาเจอเหรียญล้างมาแล้ว แล้วล้างไม่สวยอ่ะ บอกเลยว่าราคามีโอกาสตกสูงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปล้างเองแล้วล้างไม่สวยอ่ะ ล้างไม่ดีอ่ะ บอกเลย ราคาไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครมีสองเหรียญนี้นะครับบล็อกพระเศียรตรงสภาพสวย ยู เอ็น ซี ใหม่ๆ วิ้งวับนะครับ ราคาเนี่ยสูงถึง หกพัน บาท นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ดูก่อนนะครับ ขาย ดูก่อนให้ดูก่อนใช้นะครับ เพราะบล็อกพระเศียรตรง ราคาแพงอยู่แล้วนะครับ แต่ขอเลยนะครับ ใครที่ตามช่องเราอย่าทำปลอม อย่าเลียนแบบนะครับ เพราะว่าการที่คุณไปปลอมแปลงเหรียญเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ผิดกฎหมายสากลนะครับ ปลอมแปลงเงินตราประเทศใดสกุลใด ก็ผิดทั้งนั้นนะครับ ขอร้อง อย่าปลอมแปลง นะครับ แต่ใครที่แบบเออไม่รู้จริงๆ ได้มาจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ ก็ ก็มันก็สุดสุดจริงๆอะเนาะ มันก็ขาดเจตนานะครับ เข้าใจแหละว่าไม่รู้จริงๆ นะ แต่พยายามฝึกดูด้วยตัวเอง ถ้าเป็นเหรียญเจียเนี่ย ลองดูขอบเหรียญก่อน มันมีรอยขอบเจีย มันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ถ้าเจอรอยขอบเจียเนี่ย สันนิษฐานก่อนไม่ใช่ กระบวนการผลิตเหรียญ ไม่ได้เป็นแบบนั้น นะครับ ดูให้ดีนะ เพราะว่ามีเช่นนั้นเนี่ย ตัวคุณเนี่ยแหละ ที่จะเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะครับ บางทีไปตามตลาดต่างๆเนี่ย เขาขายห้าร้อย อุ้ยนักสะสมซื้อแพง ตั้ง สามพัน ปรากฏไอ้หยา เหรียญเจีย ระวัง นะครับ ก็ให้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ ใครที่ฟังจบก็ช่วยพิมพ์บอกเพื่อนหน่อยว่าฟังให้จบข้อมูลดีๆมีเยอะนะครับ บางคนพูดโม้ฮะ มีเยอะ ถ้ามีเยอะนักสะสมไม่ซื้อแพงครับ เขาก็หากันเองได้นะ ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วย นะครับ สวัสดีครับ